การดำเนินงานโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน จังหวัดเลย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย
สถานการณ์ปัญหาสังคมจังหวัดเลย ถือว่ามีความรุนแรงในระดับน้อยถึงปานกลาง เมื่อเทียบกับเมืองใหญ่ โดยจากข้อมูล ที พี แมป ในจังหวัดเลย พบว่าครัวเรือนเปราะบางของจังหวัดเลย มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน เมื่อพิจารณาเฉพาะด้านความยากจน พบว่ามีครัวเรือนยากจนจำนวน สี่พันแปดร้อยสิบห้า ครัวเรือน ซึ่งอำเภอเชียงคานอยู่ในลำดับที่สอง รองจากอำเภอด่านซ้าย แต่มีความรุนแรงของปัญหาค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับทั้ง สิบสี่ อำเภอ ประเด็นตกเกณฑ์ เอ็ม พี ไอ ห้า มิติ และจำนวนครัวเรือนยากจน ซึ่งคัดเลือกพื้นที่นำร่อง เป็นพื้นที่ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยเจ้าหน้าที่ทีมวันโฮม พม.จังหวัดเลย ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลของครอบครัวเปราะบางในพื้นที่ พบว่ามีจำนวนครัวเรือนในกลุ่มเปราะบางทั้งหมด ห้าสิบแปด ครัวเรือน ได้นำมาวิเคราะห์จัดกลุ่มระดับความรุนแรงของปัญหา แบ่งออกเป็น สาม ระดับดังนี้ ครัวเรือนเปราะบางระดับที่หนึ่ง คือ ผู้มีรายได้น้อย แต่ไม่มีบุคคลอยู่ในภาวะพึ่งพิง จำนวน เจ็ด ครัวเรือน ครัวเรือนเปราะบางระดับที่สอง ผู้มีรายได้น้อย และมีบุคคลอยู่ในภาวะพึ่งพิง หนึ่งถึงสอง คน มีจำนวน สิบแปด ครัวเรือน ครัวเรือนเปราะบางระดับที่สาม คือ ผู้มีรายได้น้อย มีบุคคลอยู่ในภาวะพึ่งพิงมากกว่า สอง คน มีจำนวน สามสิบสาม ครัวเรือน โดยทีมวันโฮม พม.จังหวัดเลย ได้ให้การช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ ครัวเรือนละ สองพัน บาท ครบทุกระดับครัวเรือนเปราะบาง จำนวน ห้าสิบแปด ครัวเรือน และได้ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการ และคณะทำงานขับเคลื่อน โครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ในพื้นที่จังหวัดเลยครั้งที่ หนึ่ง ทับสองห้าหกสี่ ร่วมกับ สิบสอง กระทรวง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการจัดชุดขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม
ทีมวันโฮมพม.จังหวัดเลย บูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการ นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือ โดยนำถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้แก่ครัวเรือนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย โดยข้อมูลการให้การช่วยเหลือ ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลที่ พี แม และจากการสำรวจและจัดเก็บข้อมูลโดยใช้สมุดพกครอบครัว เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ประสบปัญหาและต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เช่น ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งต้องได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่น ครอบครัวยากจนที่มีเด็กเล็ก แม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งจำเป็นต้องร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มดังกล่าวอย่างเร่งด่วน จริงจัง และต่อเนื่อง ทีมวันโฮมพม.จังหวัดเลย ได้ดำเนินการจัดโครงการตำบลสร้างเสริมสวัสดิการสังคม กิจกรรม เวทีถอดบทเรียนการจัดสวัสดิการสังคม เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและแผนการขับเคลื่อนงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมลงพื้นที่ติดตามกลุ่มเปราะบางที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนในการประกอบอาชีพ ในพื้นที่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย จำนวน สาม ครอบครัวดังนี้
หนูชื่อนางสาวสุนิสาธนมีนะคะ ชื่อเล่นชื่อตาลหรือเรียกตาลเฉยๆก็ได้ หนูจะมาสาธิตในการเลี้ยงหอยนะคะ คือนี่เป็นบ่อที่หนูทำทำเสร็จ แล้วก็ทำการแช่บ่อที่ทำให้เรากำจัดเชื้อที่ว่าเกาะติดกับพื้นปูนพื้นบ่อ เพื่อให้มันละลาย โดยใช้จากเศษพืชผักของบ้านเรา ไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ มันจะเป็นเริ่มที่บ่อ ถ้าเราจะทำเป็นบ่ออนุบาลเราก็ใช้แค่หนึ่งบ่อ เพราะว่ามันจะเป็นการฟักตัว มันจะมีสามบ่อสี่บ่อ เพื่อที่หนูจะใช้เป็นการมีรุ่นกลางรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เพื่อที่จะให้เราขยายพันธุ์ แล้วก็จะมาถึงตรงบ่อที่ตรงนี้ ตรงที่หนูทำการเพาะเลี้ยงมานี่ใช้เวลาประมาณเกือบสามเดือนแล้วค่ะ แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ เก็บกินได้แล้วสองครั้ง จะเป็นตัวสร้างรายได้ที่หนูจะทำ ถ้าคนไหนสนใจอยากมาติดต่อสอบถามว่าหนูใช้อะไรเลี้ยงหอย คือตรงนี้หนูจะใช้พืชผักที่เราเลี้ยงหาเอาจากบ้านเรา มีมะละกอ ต้นผงชูรส ผักตบชวา ถ้าเราอยากให้หอยอ้วน เราจะซื้อลำมาเลี้ยงก็ได้ แต่ว่าหนูไม่อยากใช้เพราะว่าน้ำมันจะเน่าเสียเร็ว
ครับผมนายทองคูณทองผาครับ เป็นชาวบ้านที่อยู่บ้านน้ำพอนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงพมนะครับ ที่ให้งบสนับสนุน ทำบ่อเลี้ยงปลานะครับ โดยทำบ่อปูนนะครับ ผม เฮ็ดเอง ทำเองคนเดียวครับ โดยผมมีเลี้ยงปลาดุกนะครับ เพิ่นให้งบมา ช่วยเหลือในการ ประกอบอาชีพนะครับผมต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ครับหลังจากเฮ็ดบ่อแล้วก็ผมก็จะทำการ กัก น้ำไว้นะครับ คือต้องหาอุปกรณ์มาในการแช่น้ำไว้เพื่อบ่ให้ปลามันตายนะครับ โดยเอาต้นกล้วยมาแช่น้ำนะครับ แล้วก็เอาปูนขาวมาหว่านไว้นะครับ เพื่อให้เกิด ออกซิเจนให้น้ำให้เร็ว ให้มากให้ได้หลายที่สุดนะครับ เท่าที่เฮ็ดได้นะครับ
ก็ผมก็ดีใจครับที่มีหน่วยงาน เข้าร่วมช่วยส่งเสริมให้มีรายได้ มี เงินมีหยังที่เขาได้อยู่ได้กินได้ อันนี้ไปนำบ้านนำครอบครัวก็ดีใจครับครับได้เฮ็ดก็คันถ้าตอนที่ผมเฮ็ดได้ก็คือมี เรือนของ คือว่าบ้านเขาก็ว่าคอกไก่นะครับก็ บ่แล้วดีก็คือมีแต่ประตูครับ ที่ยังยังประตูนี่ครับ ให้มันอยู่ฝั่งละห้าตัว ก็ ขอบคุณทีมงานของพมจ.นี้ที่ให้ผมมีรายได้ส่งเสริมอาชีพ ในครอบครัวใน สำหรับทุกด้านเลยครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอกราบขอบคุณท่านกระทรวงทางกระทรวงพมนะครับที่ได้ ลงมาสนับสนุนงบประมาณให้กับ พื้นที่ของตำบลปักตมของผมแล้วก็ผมหวังว่า ในอนาคต ต่อไปนะครับก็คงจะ ชาวบ้านหรือว่าผู้ประกอบรับโครงการก็คงจะได้ มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งโดยเฉพาะเจ้าของไอ้ผู้รับโครงการนั้นไม่มีอาชีพรองรับนะครับแต่ทีนี้ทางกระทรวงพม มอบงบประมาณลงมาให้นะครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบโครงการนะครับก็มาติดตามนะครับมาติดตามผลงานกับผู้ที่รับโครงการไว้นะครับอันนี้ผมหวังว่าคนที่ได้รับโครงการจาก กรมพมนั้นก็คงหวังว่าคงได้รับการสนับสนุนต่อไป
โครงการส่งเสริมอาชีพ หลักสูตรผูกผ้า และจัดดอกไม้ในงานพิธีต่างๆ วัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มสตรีและผู้สูงอายุมีความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพอิสระ ส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ การประกอบอาชีพอิสระ ให้กับกลุ่มสตรี และผู้สูงอายุให้มีความรู้และส่งเสริมทักษะชีวิต และทักษะฝีมือในวิชาชีพ โดยลักษณะของการดำเนินงาน มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมการบรรยายภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสิทธิสวัสดิการที่เกี่ยวข้อง ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของกระทรวงพม.ได้ กิจกรรมการบรรยายและสาธิตวิธีการจัดดอกไม้ประดิษฐ์ ในรูปแบบแจกันดอกไม้ กระถางดอกไม้ เช่น การจัดดอกไม้แบบทรงหน้าตั้ง หน้าเดี่ยว แบบทรงกลม ทรงแนวนอน หลังเต่า เป็นต้น ซึ่งสามารถจัดดอกไม้ประดิษฐ์ตามแบบตั้งโต๊ะ ตั้งโพเดียม และหน้าเวทีในโอกาสต่างๆได้ และมีการบรรยายและการสาธิตวิธีผูกผ้า จัดผ้าโต๊ะหน้าเหลี่ยม การจัดผ้าหน้าเวทีเนื่องในโอกาสต่างๆ และจัดผ้าตามแบบ เช่น ลายจีบทบ ลายตาสับปะรด ลายกระบอก ลายพัดครึ่ง และลายผีเสื้อ เป็นต้น โดยลักษณะของการจัดกิจกรรมจะเป็นการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมแบ่งกลุ่ม โดยแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม เพื่อให้สามารถฝึกปฏิบัติกิจกรรมได้สะดวก และให้บุคคลในกลุ่มสามารถช่วยเหลือกันภายในกลุ่มได้ ในการฝึกปฏิบัติ ผู้เข้าร่วมสามารถนำประโยชน์จากการฝึกปฏิบัติ การจัดดอกไม้ประดิษฐ์ และการผูกผ้าแบบต่างๆ นำไปใช้ในงานพิธีหรือเทศกาล และในโอกาสต่างๆ เช่น งานมงคลสมรส การจัดแจกันดอกไม้โต๊ะหมู่ปูชา งานแสดงความยินดี งานบวช งานฌาปนกิจศพ และงานพิธีและโอกาสอื่นๆ ตามความเหมาะสมได้ ผลการดำเนินงานในการจัดโครงการ หนึ่ง ชุมชนในพื้นที่ดำเนินโครงการ มีต้นทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งได้รับเป็นวัสดุ อุปกรณ์ เช่น ดอกไม้ประดิษฐ์ ผ้า และอุปกรณ์อื่น ๆ ในการดำเนินโครงการ สอง กลุ่มสตรีและผู้สูงอายุในชุมชน มีความรู้ เทคนิค และวิธีการ ในการผูกผ้า และจัดดอกไม้ในงานพิธีต่างๆ และสามารถนำไปต่อยอด เพื่อนำไปประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ภายในครอบครัวและชุมชนได้ จากสถานการณ์ในปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือและพัฒนาประชาชนอย่างยั่งยืน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือครอบครัวกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ ให้ได้มีความรู้ ทักษะ และความสามารถในการประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ จึงได้จัดโครงการเสริมสร้างอาชีพแก่กลุ่มเปราะบางผ่านหลักสูตรระยะสั้น การเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดฟางขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเพิ่มทักษะอาชีพให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ การประกอบอาชีพอิสระ แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ ให้มีทักษะชีวิต และมีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายกลุ่มอาชีพ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชน กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินโครงการ ประกอบด้วย กลุ่มเปราะบางในพื้นที่จำนวน ห้าสิบแปด คน ทั้ง แปด หมู่บ้าน และผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ในเขตพื้นที่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย การดำเนินงาน หนึ่ง ดำเนินการประชุมวางแผนการดำเนินโครงการและกำหนดขอบเขต และเป้าหมายของการดำเนินโครงการ สอง ดำเนินการของงบประมาณในการดำเนินโครงการ จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย สาม ประชุมเตรียมความพร้อมในการดำเนินการตามโครงการ สี่ การดำเนินโครงการ ระยะเวลาในการดำเนินการ จำนวน สาม วัน ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ลักษณะของการจัดกิจกรรม ในช่วงแรกจะเป็นการบรรยายให้ความรู้เรื่องสิทธิและสวัสดิการต่างๆ ตามภารกิจกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการบรรยายการสร้างงานสร้างรายได้ ตามทฤษฎีแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อมาจะเป็นกิจกรรมปั้นเตาและหมักขี้เลื่อย เพื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินการ กิจกรรมฝึกปฏิบัติการเตรียมส่วนผสมและขั้นตอนการจัดทำก้อนเห็ดนางฟ้า กิจกรรมการฝึกปฏิบัติการทำเห็ดฟางในตะกร้า โดยกิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นการให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้ฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำไปประยุกต์ในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง กลุ่มเปราะบางสามารถประกอบอาชีพอิสระ มีทักษะอาชีพที่มั่นคงและสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ สอง กลุ่มเปราะบางที่ผ่านการอบรมฝึกอาชีพทักษะการเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดฟาง สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ให้กับผู้ที่สนใจในการสร้างงานสร้างอาชีพในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้
เพราะว่าพิธีกรเนี่ยว่าว่าอธิบายดี
ครับ
แล้วก็พาเฮ็ดดี
ครับ
แล้วก็บอกให้เข้าใจง่ายดี
เออเออ
เพราะว่าเป็นกันเองเพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องไปว่าเป็นทีมเดียวกันเบิด
เออ
มันก็เลยมันเลยเข้ากันได้เบิด
แล้วแล้วคราวเนี้ย องค์ความรู้ที่เราได้รับเนี่ยเขาอยากเฮ็ดแนวใดต่อไปบ่หรือสิเอาความรู้นี่ไปลอยอังคารแม่น้ำโขงบ่
ผมก็ได้บอกลูกบอกหลานผมว่าผมมาเรียนนี่เป็นดีจังซั่นอันนี้ก็ไปให้หลานผมรักษาแล้วครับเพราะว่าคันถ้าอยากเฮ็ดให้ต้องมาถามอบตเพิ่น
เออ
เพราะว่าอยากเฮ็ดหยังนำเพิ่นเพิ่นให้ออกถามอบตแล้วเพิ่นสิพาเฮ็ด
อ๋อ
ขยายบอกให้เพิ่นว่าผู้ใดอยากเฮ็ดนำกันน่ะให้ไปปรึกษาเพิ่น
ครับ
แล้วเพิ่นสิพาเฮ็ดเพิ่นสิร่วมเพิ่นสิทางต่อไปอีกเรื่อยๆผมก็ว่าจังซี่แล้ว
คิดยังไงตั้งแต่วันที่เพื่อนไปบอกว่า จะได้เรียนเรื่องเห็ดนางฟ้าและเห็ดฟางคาดหวังไว้ยังไงคิดไว้ในใจอย่างนี้นะฮะ
ไม่ไม่คิดยังไงเลย เพราะว่าลูกเรียนอยู่เพียงหลวง แล้วก็คณะครูเพื่อนแนะนำให้มาหัดฝึกก็ไปทำเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าไปอบรมเห็ดอยู่อบตใช่ไหมคะเออก็เลยบอกไปไปก็ไปว่างบอกว่างก็มาเพราะว่าใจมาก
อ๋อ
งานงานอย่างนี้ชอบอยู่แล้วค่ะ ที่ทำแบบอย่างนี้นะ
อ๋อทำแบบเนี้ย
นะคะแล้วมันนี่อันนี้เห็ดนี่ก็ขั้นตอนเห็ดอยู่นี่นะ
เออ
จำได้เห็ดได้
เออ
ถ้าไม่ไม่มีการสานต่อเลยอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ลืมจนเนี้ยเปลี่ยนซื่อ
เราต้องขอบคุณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอบคุณสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลปากตมนะครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ให้กลุ่มพี่น้องผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ในส่วนนี้มีผู้เข้ารับการอบรมอยู่ที่หกสิบท่านแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่แค่หกสิบท่านนะครับอย่างแม่ครัวอย่างน้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเสร็จงานแล้วก็ลงมาเรียนรู้ร่วมกันได้เรียนรู้ไปร่วมกันนะครับถ้าอนาคตข้างหน้าก็ท่านผู้ใดที่ฟังอยู่และดูอยู่ถ้ามีโครงการดีๆอยากจะสนับสนุนและส่งเสริมกลุ่มนี้อบต.นี้ซึ่งเป็นอบต.ต้นแบบต่อไปก็กราบเรียนเชิญประสานงานมาที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือต่อมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากตมนะครับสามารถที่จะติดต่อประสานงานมาได้เลยนะ
มาอบรมระยะสั้นเกี่ยวกับการ ทำเห็ดฟางและเห็ดนางฟ้าในโครงการเสริมสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบางของถือว่าตำบลปากตมตำบลแรกของจังหวัดเลยนะครับ ที่ได้รับโอกาสนี้ ก็ยินดีนะครับที่ท่านได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ การอบรมระยะสั้นในหลักสูตรนี้ ทางคณะกลุ่มเปราะบางของเรา ก็ยินดีที่เข้าร่วมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีนะครับ มามาเรียนทุกวัน ครบสามวันกันไปแล้ว กิจกรรมต่อไปนะครับ ท่านก็ต้องมาดูแลผลงานของท่านที่ทำไว้ ตรงนี้นะครับ ต้องขอบคุณคณะวิทยากรคุณครูแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ได้มอบโล่เชิดชูเกียรติ แก่องค์การบริหารส่วนตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ที่ได้รับคัดเลือกเป็น Best Practice พื้นที่บูรณาการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานช่วยเหลือสังคมต่อไป